มีโทรศัพท์เข้าน่ะ ไม่รีบรับเหรอ อาจจะเป็นสายสำคัญก็ได้นะ นี่ ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอก ฉันว่าตอนนี้ดึกแล้ว พวกเรารีบไปนอนเถอะ ฝันดีนะ นี่ก็เที่ยงแล้ว ฉันเริ่มหิวแล้วอะ พวกเราไปหาอะไรกินกันดีไหม ช่วงนี้นายนอนดึกบ่อยจัง พักบ้างนะ ฉันเป็นห่วง อืม ฉันป้องพวกนายแล้ว นี่ ฉันฝึกเขี่ยมาอย่างดีแล้ว คราวนี้ฉันไม่แพ้พวกนายแน่ เรามาเล่นเพียไคกันเถอะ สำเร็จแล้ว ฉันชนะพวกนายแล้ว <laughs> เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าฉันฝึกมาอย่างดี <sighs> แพ้จนได้ อุตส่าห์ฝึกเขี่ยมาตั้งเยอะ สวัสดีปีใหม่นะทุกคน ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะ
ไพ่เขี่ยยุคใหม่ สนุกเร้าใจยิ่งกว่าเดิม เพียไค ซื้อไปเขี่ยต่อสู้กับเพื่อนๆได้แล้ววันนี้กับเพียไค Starter Set ศูนย์หนึ่ง เพียงชุดละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อเลยที่แฟนเพจเพียไค และพบกับชุดใหม่ล่าสุด Booster Pack ชุดที่หนึ่งซองสุ่มที่มาพร้อมตัวละครใหม่อีกเพียบ เพียงซองละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น